พี่ครับสวัสดีครับ อันนี้เราตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บางแสนนะฮะตอนนี้เป็น รู้สึกจะเป็นคลับเฮาส์
คลับเฮาส์ของหมู่บ้านบางแสนมหานคร
บางแสนมหานครเป็นคลับเฮาส์ของหมู่บ้านบางแสนมหานครครับวันนี้จะมีงานประกวด หนึ่งงานแต่มีสองสองเรื่องก็คือเรื่องภาพวาดกับภาพถ่ายใช่ไหมครับอันนี้ในงานชื่องานจริงๆคือเสน่ห์บางแสนถูกต้องไหมครับ
ภาพถ่ายและภาพ เป็น art month ครับในหัวข้อเสน่ห์บางแสน
อ๋อ
ก็คือเราจะทำทั้งสามสัปดาห์เลย จริงๆแล้วมันจะมีสามงาน
ครับผม
ก็คืองาน ภาพถ่าย ภาพเขียน แล้วก็มี paint เสื้อออกแบบ paint เสื้ออีกงานหนึ่ง แต่งานนั้นมันจะไปใน walking street เลย
ไปทำที่
ที่ถนนคนเดินครับ
ถนนคนเดินตรงแหลมแท่นใช่ไหมครับ อันนี้ที่เรามองเห็นอยู่นี่ก็คือเป็น
เป็นภาพเขียนประกวดเขียนภาพ
เป็นประกวดภาพ
ระดับเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี
อันนี้จะตัดสินกันวันไหนครับ
วันนี้เหมือนกันครับ
วันนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมูฟไปทางภาพถ่ายทางด้านนู้นนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่
จุดที่จะทำการตัดสินภาพ
ภาพถ่ายอันนี้ อายุไม่เกินเท่าไหร่ครับ
ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี
โอ้อายุไม่เกินยี่สิบห้าปีนะครับ
ก็ส่งเสริมเยาวชนนิสิตนักศึกษา
สองร้อยกว่าภาพแล้วเนี่ยสองร้อยห้า
สองร้อยห้าสิบสาม
สองร้อยห้าสิบสามภาพครับครับครับต้องขอขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์พาเรามาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงครับมาเด็กๆทาง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บางแสนเป็นไงบ้างครับ
เอ่อจริงๆแล้วอ่า ดีนะเพราะว่าเป็นการส่งเสริมการถ่ายภาพแล้วภาพก็รู้สึกว่ามีคุณภาพดี
ครับ อ๋อครับ
เอ่อมีคุณภาพดี อ่าสิ่งเหล่านี้โดยเป็นเยาวชนด้วยนะเราต้องส่งเสริมเขา แต่ส่งเสริมในทางที่ถูกก็คือหมายถึงว่าให้ให้รู้จักในเรื่องของน้ำใจเหมือนกันนะ
ครับผม
อยากจะฝากไว้ตรงนี้ว่าไอ้แพ้ชนะเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นว่าดีและไม่ดีเท่านั้นเองฉะนั้นไอ้ภาพถ่ายเนี่ยมันส่งมาต้องสองร้อยกว่ารูป
อืม ครับผม
ถือว่าเยอะนะครับระดับเยาวชนเนี่ย
ครับ
ที่ที่ของบางแสนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ภาพถ่ายที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันมีรางวัลอยู่เฉพาะเท่านั้นเองเราดูว่ารางวัลที่หนึ่งสองสามก็ยังมีอย่างละรางวัลอันที่เราเราส่งภาพมาเนี่ยที่คนสนใจเนี่ย ถือว่ามาร่วมกิจกรรมกัน อย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องเอาเป็นเอาตาย
ครับผม
อยากจะฝากตรงนี้
ครับ
พัฒนาฝีมือได้ครับทุกคนพัฒนาฝีมือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะยืนอยู่บนยอดเขา ได้ทุกคน
ครับ
ถ้ามีความตั้งใจ
ครับผม
นะครับอยากส่งเสริมทั้งนี้เอง
ครับ
นะครับ ให้ทุกคนรักการถ่ายภาพ
ครับผม
นะครับให้ทุกคนเนี่ยรู้จักความมีน้ำใจเป็นกีฬาอยากจะได้ตรงนี้
ฝากไว้ตรงนี้คือน้ำใจนักกีฬานะครับครับอาจารย์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
นะครับฝากไว้ฮะ ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ชยศครับเป็นไงบ้างครับน้องๆที่มาประกวดสองร้อยกว่าท่านในวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ ได้ได้เห็นจากภาพสักสองร้อยกว่าภาพแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเอ่อเป็นภาพที่สวยงามซึ่งซึ่งในหัวข้อเนี่ยคือเสน่ห์บางแสนนะแต่นี้เสน่ห์บางแสนเนี่ยถ้าถามหลายคนเนี่ยจะมองว่าเป็นเพียงแค่บางแสนเป็นชายหาดบางแสน
ครับผม
แต่แต่ในสองภาพสองร้อยกว่าภาพที่ส่งมาเนี่ยมันได้มองเห็นอีกหลายมุมมอง นะหลายมุมมองที่ว่าเอ่อบางแสนเนี่ยไม่ใช่เสน่ห์แค่เพียงชายหาดทะเลบางแสนเท่านั้นนะยังมีหลายหลายอีกหลายจุดเลยที่น่าสนใจนะฮะ ซึ่งทางเทศบาลก็พยายามพัฒนาหลายจุดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ที่น่าสนใจเพราะว่าคนมาเที่ยวค่อนข้างจะมากนะฮะ ซึ่งการการส่งภาพมาเปิดครั้งนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งอีกทางหนึ่งนะฮะให้บางแสนเนี่ย มีคนมาท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะฮะจากเสน่ห์บางแสนเนี่ยเราจะเห็นว่าตั้งแต่หาดวอนแหลมแท่นชายหาดบางแสนหนองมนหรือในจุดอื่นๆเนี่ยที่คนไม่เคยเห็นเนี่ยถ้าภาพพวกนี้ได้เผยแพร่ออกไปเนี่ยผมคิดว่า คนคงสนใจที่จะมาเที่ยวอีกเยอะ
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่ส่งภาพมาในวันนี้นะครับ
ก็ก็มีหลายภาพนะฮะที่เอ่อถึงเกณฑ์นะฮะก็ น้องๆที่ส่งภาพเข้ามานะก็อยากให้ แม้ว่าประกวดครั้งนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายนะก็ขอให้พัฒนาเพราะว่าการถ่ายภาพเนี่ยเป็นการพัฒนาที่ไม่สิ้นสุดนะฮะยังมีมุมมองที่แปลกแตกต่างนะที่ต้องค้นพบพยายามค้นหาค้นพบ มุมที่ดีภาพที่ดีเนี่ยก็ขอให้ให้ให้มีความตั้งใจอย่าท้อถอยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ขอให้มันฝึก ถ่ายภาพไปเรื่อยๆนะฮะครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ ตอนนี้นะครับน้องๆกำลังหยิบภาพที่ที่ไม่ได้ผ่านการคัดเลือกออกนะครับจะเหลือแต่ภาพที่เราเห็นคือติดกระดาษสีไว้คือที่กรรมการเลือกแล้วนะครับก็เราก็จะเริ่มเก็บ กระดาษสีที่ได้ผ่านการคัดเลือกแล้วนะครับจะสังเกตว่าภาพทั้งหมดเนี่ยจะมีแต่ อนุกรรมการเท่านั้นที่จะสัมผัสตัวภาพได้นะครับกรรมการนี่จะจะไม่ไม่ได้มาจับภาพเลยนะครับจะให้แต่น้องนักศึกษาเนี่ยเป็นคนจับภาพ กรรมการมีแต่ชมภาพไปอย่างเดียวอยากจะดูภาพไหนชัดๆจะให้นักศึกษาหยิบ ชูขึ้นจะไม่สามารถเห็นด้านหลังของภาพได้เลยว่าเป็นของใครนะครับ อาจารย์ปาครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนตอนนี้เหลือเหลือกี่ภาพยังไงแล้วครับ
ตอนนี้เหลืออยู่ แปดสิบเจ็ด ภาพครับ กำลังจะตัดสินในรอบที่สองนะครับ เราได้จัดออกมาเป็นทั้งหมด แปด หมวดนะครับ ก็จะมีสถาปัตย์นะครับ มีแห มีเรือ มีสัตว์ประเภทต่างๆ มีข้าวหลาม แล้วก็กิจกรรมสำคัญ วิว แล้วก็ไม่เข้าพวก
อ๋อครับเดี๋ยวไง
ในรอบที่สองเนี่ยเราก็จะมีการติดสติกเกอร์อีก
ครับผม
นะครับ แต่ว่าทั้งทั้ง
ยังไง
แปดสิบเจ็ด ภาพเนี่ยเราได้ร่วมแสดงทั้งหมด
ครับยังไงอดใจรอสักนิดนะครับครับอาจารย์ปาครับขอบคุณครับ นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มภาพสัตว์นะครับที่เราเห็นจะมีทั้งนก และที่ เน้นที่สุดก็คือเพื่อนผมครับลิง อันนี้ก็จะเป็นภาพแนวเรือทั้งหมดนะครับเป็นกลุ่มของเรือครับเชิญชมได้เลยครับ ภาพชุดนี้จะเป็นภาพชุดของข้าวหลามหนองมนทั้งหมดนะครับ ชุดนี้จะเป็นภาพเกี่ยวกับพวกแนวแห่แนวอวนนะครับเชิญชม อันนี้เป็นชุดภาพวิวทั้งหมดนะครับของบางแสนอยู่ตรงกลุ่มนี้นะครับเป็นภาพ เป็นกลุ่มภาพที่ไม่เข้าพวกนะครับก็จะคัดออกมาประมาณนี้นะครับเป็น อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มนึงนะฮะเป็นกลุ่มอีเวนต์ครับเสน่ห์บางแสนนะครับอันนี้กลุ่มนี้จะค่อนข้างภาพจะเยอะหน่อยครับเชิญชมได้เลยครับ ครับตอนนี้ท่านอาจารย์สุปกรณ์กำลัง ชมภาพของกลุ่มเรืออยู่ครับเดี๋ยวเราก็ลองดูว่าอาจารย์จะ แปะสติ๊กเกอร์ลงลงบนภาพไหนนะครับ ก็ทางท่านอาจารย์ไทยกำลังมองดูภาพเกี่ยวกับภาพอีเวนต์นะครับว่าท่านจะเอาสติ๊กเกอร์แปะลงภาพไหนครับอดใจรอสักครู่ครับ แต่ภาพที่เห็นนี่จะเป็นเจ้าหน้าที่ของเราที่คัดมาที่ต้องใส่เสื้อที่เขียนว่าครูครูสิงห์เท่านั้นนะครับที่จะเข้ามาสัมผัส ภาพของเราได้นะครับ ผู้ที่ไม่ได้ผ่านการคัดเลือกเราก็จะเอาภาพออกไปก่อนนะครับจะเหลือแต่ภาพที่มีสติ๊กเกอร์ติดเท่านั้นคือภาพที่ผ่านการคัดเลือกนะครับ นี่น้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะครับขอนิดนึงส่งภาพเข้าประกวดป่ะครับ
เข้าประกวดครับ
ส่งทั้งหมดกี่ภาพครับ
สามภาพ
โอ้ส่งหมดสามภาพเดี๋ยวก็รอลุ้นไปกับน้องด้วยว่ามีความหวังขนาดไหนครับในสามภาพนี้
ก็แล้วแต่ คณะกรรมการ
แล้วแล้วตอนไปถ่ายคิดเยอะไหมครับกว่าจะได้ออกมาถ่ายภาพ
ก็คิดเยอะอยู่เหมือนกันครับออกมาถ่ายบ่อยๆซ้ำๆประมาณสัปดาห์
คิดเยอะอยู่ ใช้เวลาใช้เวลาในการถ่ายเยอะไหมครับ สัปดาห์หนึ่งออกทุกวันเลยสัปดาห์หนึ่งนะครับ
ก็ผมอยู่ที่อ่าวอุดมแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ขี่มอเตอร์ไซค์มาอ๋อขอให้โชคดีนะครับน้องครับสวัสดีครับตอนนี้ก็มาดูเบื้องหลังนะครับอันนี้เป็นอะไรนะครูศิลป์ครับเป็นครูศิลป์เป็นของนักศึกษาของอาจารย์อุทัยนำมานะครับตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ เก็บภาพของผู้ที่ผ่านเข้ารอบและคัดลงเพื่อจะเอามาฉายและดูกันใช่ไหมครับอ๋อ ตอนนี้เรียนอยู่คณะไหนครับ ศึกษาศาสตร์ปีไหนครับ ศึกษาศาสตร์ปีสองนะครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาชมผลงานอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับตอนนี้ก็โอ้โหเข้มเข้ามาทุกทีทุกทีนะครับภาพที่ติดสติ๊กเกอร์ก็เหลือไม่กี่ภาพแล้วนะครับอาจารย์เป็นไงครับผลงานที่สุดชุดนี้ สวยดีไหมครับ
ก็เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เริ่มจะเห็น ความเป็นจริงแล้วว่าอันไหนคือ ตัวตนที่แท้จริง <laughs> ขอ้งบางแสนนะครับถ้าใหม่ๆก็ยังเอ้ยรอบแรกๆก็ยัง
โอ ครับ
ยังไม่แน่ใจเพราะว่าดูสวยงามหมดอันนี้ก็เริ่มจะเข้มขึ้นทีละนิด
ครับ ชุดนี้ฝีมือตัดสินยากไหมครับสูสีกันหรือว่ายังไงบ้างครับภาพ
คือพอลึกยิ่งรอบที่ลึกไปเนี่ยการตัดสินก็ค่อนข้างจะลำบากใจนิดนึงเพราะว่าฝีมือเริ่มจะ
ครับ
ใกล้เคียงกันนะครับ ผ่านการรอบแรกมา
มีอะไร
เป็นตามธรรมดาของของการประกวด
มีอะไรจะฝากถึงน้องที่อยู่ทางบ้านไหมครับ
ก็อยากจะฝากให้ ดูติดตามการประกวดครั้งต่อๆไปนะครับอยากจะให้ ช่วยกันส่งภาพเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับถึงแม้จะ
ครับตอนนี้ก็เข้มงวดเข้ามาทุกทีนะครับเหลืออีกไม่เท่าไหร่นะก็จะรู้ผลแล้วครับตอนนี้กรรมการกำลัง สุดๆกันเลยครับเนี่ยเริ่มลงครับเริ่มลงสติ๊กเกอร์กันแล้วนะครับจากภาพสวยงามครับ ช่วงนี้เป็นช่วงภาพส่งภาพอีเวนต์นะครับกรรมการกำลังลงคะแนนติดสติ๊กเกอร์กันอย่างขมักเขม้นครับเชิญดูครับ ตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบแปดรูปเท่านั้นนะครับ ครับตอนนี้ก็เหลือแค่จะแปะสติ๊กเกอร์นะครับแต่การแปะสติ๊กเกอร์ในครั้งนี้นะครับแปะสาม ภาพสามภาพที่แปะนี่คือจะนำออกไป ให้เหลือแค่ยี่สิบห้าภาพที่ได้รับรางวัลเท่านั้นนะครับ ครับตอนนี้ก็เหลือ ภาพสุดท้ายแล้วนะครับที่ได้รับรางวัลการตัดสิน เรามาดูกันว่าภาพไหนจะได้ที่หนึ่งอดใจรออีกครับ ตอนนี้เหลือหกภาพนะครับหกภาพ จะออกหนึ่งให้เหลือห้าภาพครับ ครับตอนนี้ก็เอากระดาษมาแปะว่าภาพไหนเป็นภาพหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้า แล้วก็อาจารย์แต่ละท่านก็จะให้คะแนนครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะรู้ผลกันแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ถึงช่วงสำคัญแล้วครับคณะกรรมการทั้งห้าท่านกำลังลงคะแนนกันอย่างขมักเขม้นครับ อีกเหลือเวลาอีกนิดนึงเราก็จะทราบแล้วครับว่าใครเป็นผู้ชนะ นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์ทั้งห้าท่านด้วยครับ ครับต้องสวัสดีครับ
ดีค่ะ
โหต้องขอบคุณมากเลยครับงานจบลงไปได้ด้วยดีนะครับอาหารก็อร่อยสถานที่ก็แจ๋วเลยครับไม่ทราบว่ามีอะไรจะแนะนำน้องๆที่ไม่ได้มาในปีนี้ปีหน้าจะให้ยังไงไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวก็ปีหน้าก็อยากเชิญชวนน้องๆอะค่ะที่ว่ายังไม่ได้ส่งมาในปีนี้นะคะร่วมส่งกันมาเยอะๆนะคะเพราะว่าปีนี้ก็เยอะเหมือนกันมีต่างจังหวัดก็เยอะนะคะไกลสุดก็มีจากดอยสะเก็ดเชียงใหม่เลยอะค่ะอุตส่าห์ส่งมา
โอ้มาจาก โอ้โหมาจากเชียงใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครั้งครับพี่ครับโอ้โหนี่ก็จบลงไปด้วยดีนะแล้วก็ happy นะงานออกมาแจ๋วเลยครับมีอะไรจะฝากฝากให้น้องๆในปีหน้าบ้างไหมครับ
ก็คือกิจกรรมนี้เราก็จะทำต่อเนื่องไปทุกปี แล้วก็ ถ้าเด็กๆท้องถิ่นพัฒนาเนี่ยเราก็จะเปิด open เลยต่อสู้กับ ศิลปินระดับใหญ่
โอ้โหอย่างนั้นคนที่อายุเกินยี่สิบห้าอย่างผมเช่นยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยังมีมีโอกาสนะครับครับหวังว่าเราคงจะได้พบกันอีกในปีหน้านะครับพี่นะครับ
ๆ ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับยินดีครับ
ครับและแล้วการตัดสินภาพถ่ายเสน่ห์บางแสนก็ได้จบลงในวันนี้นะครับ ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ นี่คือภาพที่ไม่ผ่านการคัดเลือกนะครับก็ประมาณประมาณถึงห้าสิบภาพได้ไหมครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ น้องมีแฟนยังครับเนี่ย ฮะมีแล้วครับอ๋อถึงได้คัดออกใช่ไหมครับอ๋อ โอเคนะครับ อยากกินไก่ไหมครับอยากกินไก่ไหมครับ อยาก อยากกินไก่นะครับโอเคครับแล้วเราค่อยเจอกันนะครับ